ตอนนี้เราพาท่านผู้ชมไปดูเรื่องของพลังงานทดแทนค่ะ ตอนนี้หลายๆ คนบอกอยากติดตั้งโซล่าเซลล์ใช้เองนะคะ solar rooftop ใช้ผลิตกระแสไฟฟ้า บางคนบอกอยากจะเป็นช่างนะที่ติดตั้งโซล่าเซลล์เพราะว่าเป็นเทรนด์ธุรกิจตรงนี้นะคะ ไปดูคอร์สฝึกอบรมกันค่ะ โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะเขาก็มีการเปิดคอร์สฝึกอบรมตรงนี้นะคะ ไปที่ศูนย์ฝึกอบรมพลังงานแสงอาทิตย์ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะของ PEA Encom Smart Solution ไปดูกันค่ะ พามาคุยกับผู้จัดการฝ่ายวิศวกรรมที่นี่ค่ะ คุณก้าวคุณก้าวคะที่นี่เนี่ยอบรมอะไรบ้าง
เป็นเรื่องของระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ครบทุกระบบตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ on grid off grid
ค่ะ
hybrid หรือเป็น solar pump นะครับ เรามีสอนครบทุกระบบเลยครับ
แล้วคนที่จะมาอบรมที่นี่มาเรียนรู้เนี่ย เขาต้องมีความรู้อะไรมาบ้าง
ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ก็สามารถมาเรียนได้นะครับ
ชั่วโมงแรกของการสอนเลยเนี่ยสอนอะไรบ้างคะ
เราก็เริ่มตั้งแต่ basic เลยนะครับ basic ของทางด้านไฟฟ้าก็เป็นเรื่องของวัตต์โวลต์แอมป์นะครับ แล้วก็ค่อยไปประยุกต์ในส่วนของระบบ on grid นะครับ แล้วก็ไปประยุกต์ในเรื่องการออกแบบระบบ off grid คำนวณเลยว่าเราจะต้องออกแบบขนาดแบตเตอรี่อย่างไรนะครับ ใช้จำนวนแผงเท่าไหร่นะครับ เพื่อให้เพียงพอกับการใช้งานของอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราต้องการใช้งาน
อย่างทุกวันนี้แผงเนี่ยมันก็มีการพัฒนาขึ้นไปมากเลยนะ
ครับ ใช่ครับ
วันนี้ราคาของระบบพลังงานแสงอาทิตย์
ครับ
เทียบกับสัก 7-8 ปีที่แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ถูกลงมาประมาณครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ทำให้คนทั่วๆไปเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ไม่ยาก
ที่ผ่านมาเนี่ยคนที่เข้ามาอบรมส่วนใหญ่เป็นอาชีพไหนคะ
หลักๆเลยก็จะเป็นคนที่สนใจบุคคลทั่วไปนะครับ แล้วก็จะเป็นช่างนะครับที่ต้องการมาเรียนแล้วก็เอาไปประกอบเป็นอาชีพ
ถ้าบ้านเราเนี่ยใช้ไฟเดือนละเท่าไหร่ ถึงจะเหมาะกับการติดตั้ง solar rooftop บนหลังคา
จะแนะนำว่าค่าไฟต่อเดือนขั้นต่ำนะครับ สักประมาณ 3,000 ติดตั้ง 3 กิโลวัตต์ เพื่อลดค่าไฟในส่วนของกลางวันได้แล้วครับ
ค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมเป็นไงบ้าง
ก็ท่านละ 3,900 บาทครับ
และคนที่เข้ามาฝึกอบรมเนี่ยเขาจะได้ใบประกาศอะไรบ้างคะ
ก็คือจะได้เป็นใบประกาศจาก PEA Encom Smart Solution นะครับ ซึ่งในอนาคตถ้าคนเรียนต้องการเป็นช่างโซลาร์เซลล์ ตรงนี้ก็จะเป็นชั่วโมงสะสมในการไปขอสอบเป็นช่างโซลาร์ได้นะครับ ซึ่งที่นี่ก็จะเป็นศูนย์ทดสอบช่างโซลาร์ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานด้วยนะครับ ก็จะเป็นเอกชนรายแรกในประเทศตอนนี้
อบรมกี่วันถึงจะได้ใบประกาศ
อบรมเป็นเวลา 2 วันครับ ระบบที่เราเซตเอาไว้นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณเกือบๆ 20 เซตนะครับ ก็จะมีครบทั้งระบบ On Grid Off Grid Hybrid แล้วก็จะมีของ solar pump นะครับ
คนมาเรียนมาอบรมเนี่ยก็จะได้สัมผัสของจริงด้วยนะคะแล้วก็ได้ใบประกาศที่รับรองโดย
กระทรวงแรงงาน
เอาละค่ะได้รู้จักกับศูนย์ฝึกอบรมนี้กันไปแล้วนะคะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปคุยกับผู้บริหารของ PEA Encom Smart Solution
บริษัท PEA Encom Smart Solution เรานะครับก็เป็นบริษัทลูกของ PEA Encom International นะครับซึ่งอยู่ภายใต้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ นโยบายของบริษัทเรานะครับก็เพื่ออยากจะให้ประชาชนนี่ตระหนักรู้เกี่ยวกับเรื่องพลังงานทดแทนที่เกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเราจึงมาดำเนินการเรื่องการจัดฝึกอบรมนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เรามีการฝึกอบรมอยู่4ศูนย์ด้วยกันกระจายอยู่ทุกภูมิภาคทั่วประเทศนะครับที่สุพรรณบุรีลำปางสระแก้วแล้วก็ที่บุรีรัมย์นะครับ นอกจากงานฝึกอบรมแล้วนะครับเราก็มีธุรกิจรับเหมาติดตั้งนะครับเรามีผู้เชี่ยวชาญนะครับคอยให้คำปรึกษาออกแบบติดตั้งได้ถูกต้องตามมาตรฐานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ สำหรับประชาชนผู้สนใจเกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับอยากจะติดตั้งนะครับก็สามารถติดต่อผ่านช่องทางของบริษัทตามเบอร์ได้เลยนะครับ
ค่ะและสำหรับผู้ที่สนใจเป็นช่างติดตั้งโซลาร์เซลล์นะคะหรือว่าสนใจที่จะเรียนรู้ค่ะเสาร์อาทิตย์นี้นะคะเขาเปิดฝึกอบรมกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ